ครับผมสวัสดีครับวันนี้ร้านโฟล์คกระเบื้องมือสองจะ มานำเสนอกระเบื้องนะครับผม เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ นี่นะครับผม กระเบื้องก็จะมี สีฟ้านะครับผม แล้วก็จะมีสี ขาวครับผมพื้นธรรมดาครับเป็นสีซีเมนต์ครับผม ขนาดมันก็จะเป็นขนาด ความยาว1.20 เมตรนะครับผม1.20 เมตรกว้าง50 เซนนะครับผมหนา5 มิลครับผม และตัวสีนี่จะหนา 5.5 มิลนะครับผม สภาพพร้อมมุงหลังคาได้เลยครับผม
ตัวนี้เกรดเอเกรดเอเกรดเอ
เกรด A ครับผมพวกนี้
เยี่ยมมากเลย ตำหนิน้อยมาก
ครับผม มาลองเลือกชมกันได้ครับผมร้านโฟล์คกระเบื้องมือสองมี2สาขาครับ สาขา101สาขาอุดรครับผมฝากติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ทาง Facebook ครับผม ร้านโฟล์คกระเบื้องมือสองครับ รับซื้อกระเบื้องมือสองทุกชนิดนะครับ